สบายดีนะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
นะ
เอฟ ซีทุกท่านวันนี้แม่มาหาพี่น้อง
อืม สวัสดีค่ะ เอฟ ซีทุกท่านค่ะ
นี่แม่คนเดิม
ประเทศไทยประเทศทั่วไปค่ะ
มึงแน่พี่น้องมากกะติดไม้ติดมือ
มาหาลูกว่าหยุดงานปีใหม่สิมาเฮ็ดสุกี้กินมื้อแลง
ปาด
เออได้มื้อแลงไปซื้ออีก อันนี้ซื้อกุ้งมาสิตำกินกับตำบักหุ่งเที่ยงเนี่ยมื้อแลงเนี่ยกุ้ง
มึงในกุ้งพี่น้อง
กุ้งกุ้งกุ้งเพราะว่ามื้อแลงสิไปซื้อไหมอันนี้มาตำบักหุ่งเที่ยง
ปาดขึ้นมาโตใหญ่แท้
โลละสามร้อยกว่าบาทสามร้อยยี่สิบ
แม่คือจัดหนักแท้โตใหญ่แท้
จัดจัด ใส่บนนัดอันนี้แหนมกับเฮ็ดมาหาลูกเฮ็ดเองแหนมกระดูกอ่อนแซ่บเฮ็ดเองเฮ็ดเป็น
โอ้ เป็นตาแซ่บพี่น้อง
อืม ก็ได้กล้วยมา <laughs> กล้วยนี่บ่ได้ซื้อเฒ่าพอเรามีสวนบ้านเจ้านายฮักมุกสิมาย่างกันมื้อแลงเป็นตาแซ่บบ่
อ๋อ
เอฟ ซี หวีบักไงหนึ่งมันสิง่อมแล้วแต่ว่าพอดีย่างละ
อีแม่แม่แป๊บ
เด้อเพื่อนเพื่อน
อีแม่มาหาพี่น้องตำบักหุ่งแกงเห็ดสู่เพิ่นกินทอดหมู
มา กินข้าว
มามาพี่น้องกินนำกันเด้อ
มากินข้าวกับลูกสาวโอเคแค่นี้พ่อพอมันไม่วิดีโออยู่แล้วไม่ต้องบอกว่าอยู่ไหน
<laughs>
<laughs>
กินกินพี่น้องแซ่บ
เออเอาลงบัดนี้
ๆอีแม่มาเลี้ยงมันนี่มาเด้อ
ทายก็ได้ดิเนี่ยทายแล้วบอกเอาเอามามา
ตายแล้ว มามาพี่น้อง
มาได้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันบัดเนี่ย
ไอแม่ครับ
ลูกสาวเฮ็ดกับข้าวไปหากินมาหาตำมะฮุงแซ่บแซ่บแกงเห็ดหมูทอด
หมูทอด
เอฟ ซีเอ้ยเบิ่งแน่แกงเห็ดมันจะแซ่บบ่พูดอ่ะ
ตำบักหุ่ง
ตำมะฮุงแซ่บบักกอกบ้านเฮา
อีแม่กินกับตำบักหุ่ง
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก้อนเข่าไปคุณลูกมันพัดลมมันพัดลมเป่ามันแห้ง
มันก็ได้ไหม บอก
ผักก็เป็นกะละมังคุณบ้านไม่แต่ของมัก
มือยุบเหรอ
กินแล้วสิตำแก้วบองไว้ให้ลูกกินอีก
อืม
กินหอดพอกินข้ามมาเด้อขออนุญาตใส่มือเด้อ เอฟ ซี เอ้ยบ้านเฮากินจังซี่แต่หน่อยเท่าไง
จำน้ำมันจะเป็นไม่แห้ง
อืม
ถ้าผมไปกินไรมือเลย
<laughs> คือว่ามันจะมือใส่กับปุ่นกับงานข้าวกุ้งบ่
แม่จะมากินละ
อืมเขาเห็นต้องลงอันนี้ดองปูเหนียวคนเหนียวจำงัดแม่น่ะเป็นกัน
อืม
อืมอืมร่วมแบบแล้วล่ะต้องเฟซจริงแบบอ่ะจะเขียนถือว่าถือถือก็มาเด้อเพื่อนเพื่อนมาเด้อจ้าเพื่อนเพื่อนกินเขาวกับลูกสาวเนี่ยมาอ่านใจนี่รู้
อร่อยนะมีแม่พักกระถิน
เออเออ
จนให้มาหา
ของหมักของหมักเนี่ยกินกับคนเขากันยังไงคนเจ็บอยู่หัวมันบ่
ไม่ได้มัน
อืมแล้วบ่อึดหมองปลูกเพิ่นไก่บ่เฮียนบนอย่างนี่ไก่บ่
อืมบอกใคร
บ่เป็นตัวเคยไปกินนมจีนมันบ่
แม่
อืม จักอันนี้ไว้ย่านมันร้อนแล้วจักให้มันเย็น
สดเลยแม่
เออให้มัน
เพื่อสุขภาพ
อืมแกงเห็ดสามอย่างมันล้างสารพิษตัว
เฮามากมากเลยเฮามากแกง
อืมโอเค แม่เสียเอานี่ใส่นี่เออ ขยะขึ้น หมูทอดแซ่บด้วยแม่เสียมมาบ้างหัน ก็ดี เพิ่นเข้าใจซื้อมาให้เนาะว่าต้องมาหมักหยากเนาะ หายากง่ายยังเจ็บ
แม่นคนดีอะไร
ดีครับเห็นแล้วจังกล้าเว้าสันดอกมาเห็นแล้ว
เฮาอยู่นำเฮาก็ฮู้
เก็บเอา อืมเฮาก็สำบายใจนำเก็บเอาเมียนเอาไปบ้านเฮามันหาเงินยาก
แม่นอยู่แล้วมันก็สบายใจ
อนาคตทิ้งคำสิได้มีเฮียน งามๆนี่ก็ เริ่มได้แล้วเด้ได้ซื้อว่าได้แล้วเด้ เก่งเก่ง นี่หาเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวก็แล้ว ลูก ลูกผู้เดียวเอาผู้เดียวเนี่ยไปหลายคนมันยากตาเลี้ยน จังบ่ได้ยากจมเออจังบ่ได้ยากสมบัติกันยาก
เอาผู้เดียวแหละ
เป็นแขนรถ แล้วเบอร์เอ่ยพี่สาวแม่น่ะแล้วก็เอาผู้เดียวผู้ละคน มีแม่สองคนนั่น
เอาแต่คิงข้ามผู้เดียวพอ
อืม คันเฮาสิมานั่งเลี้ยงลูก
เพิ่นบ่เอาน้องเด้เพิ่นว่า
บ่แม่นคันเฮาสิมาเอาอีกอายุเฮาก็หลายไปนำบัดนี้เสียสิมาเลี้ยงใหญ่ ยามไร่ยามนาเฮายากเด้บัดนี้คันไปอยู่บ้านเลี้ยงลูกน้อยอีกแม่นบ่ล่ะ อีหลี เอาเอาแต่แรกติดกันหน่อย
มาทำงานเมื่อยแล้วก็คันเมื่อก็แบบ
อืม อืม
อนาคตได้เมื่ออยู่บ้านน่ะ
อืมแม่น
จะได้พักผ่อนนะแม่
แม่น
แต่ก็ใช้กับไป
จักหน่อยลูกก็ใหญ่ไปนำเนาะกินคำแม่นบ่ล่ะอืมรู้จักความไปนำ ถือว่าจักความเนี่ยกินคำเนาะบ่แม่นย่อง
มันจะควม
ตามเบิ่งอืม จักความจักเว้า เรียนเก่งพร้อม ยอมรับเก่ง เลี้ยงลูกจักความอยู่ จังของเจใช้แหลมที่แจ็คของจักความ
แม่น
มันเด็กหน่อยผู้ชายสมัยหาเวียกปล่อยปล่อยไปแม่ยากอยู่เด้เนาะ
น้องดีแท็กเนาะ
ยอมรับฟังเล่าเก่งน้องดีแท็ก จังเบ้าแหลงเสียเฮ็ดเป็นน้องใช้หลายเสียจักความอืม แม่นแบบว่าตามไปเบิ่ง แต่บักดำหน่อยๆมันยังเก่งเนาะ
ตอนนี้มันมาอยู่กับ
<laughs> อืม มานอนเฝ้าของ
อืมไอ้บาบอย
กับเคยล่ะอืมเป็นหมู่
เอามาอยู่ก็อยู่ได้กินนะแม่
แม่น
เงินก็ได้ใช้
เรื่องอย่างหนึ่งลูกเฮียนเพิ่นก็บ่ได้ว่านี่เนาะเพิ่นก็ ลูกหลายเนาะ
ได้กินก็เต็มที่อะเงินค้ำเขาก็
อืม นั่นน่ะเขาก็ให้
เขาให้ใช้
ว่าไงเขาใส่คนเป็น
อยากไปเที่ยวใช้เขาเขาก็พาไปเลย
อืม แม่น มันอยู่นำแม่ก็บ่ได้ไปแล้วเนาะก็บ่แม่นว่าดูถูกเพิ่นมันก็หาเช้ากินค่ำเนาะลูกหลาย
ลูกหลาย
มันดีขึ้นตัวนี้แต่กี้ใหม่ๆคักกว่านี้เนาะ เอฟ ซี ซอยแน่นั่นนี่แน่
อืมกับพี่ซอยหลาย
อืมอืม
บาบอยไปซอย
อืมอืม โอ้ยเจ๊บ่จักมาเฮ็ดงาน
มันอันนั้นมันยังอืม
ลูกผู้เดียวนำนึงเธอเคยเคยอยู่นำแม่เด้เออก็บ่ค่อยได้ออกไปลำบากโจโซนเนาะ
เฮาแบบ
บ่ว่านางดอกอันนั้น
เฮาก็จากพ่อแม่มาแต่น้อย
แม่นเราเคยลำบากอืมพ่อจีบ่เคยไป ลำบากเด้ข้างนอก แล้วแต่เราก็ใจดีนำเด้ บ่ส่ง แต่ซื้อบ้านเว้าบ่ บ่แม่นเว้าพื้นมันใช้คลิปบ่แม่น
ๆว่าพื้นมันโลด
<laughs> อืม
มาเด้อ
อืมผักมันอยู่ก็สิว่าหั่นมันมาหาเนาะจังได๋เว้าเนาะ
อืม
เออ บางเทื่อทางนั่งทักมาแม่ข้อยคิดฮอดเจ้าอืม
ไปมันบ่
อืม ถ้าทักมาหากันเรื่อยบางเทื่อแม่ก็โทรไป แม่มาเด้อแม่มามาหาลูกแม่เด้อจ้า บอกแม่ยายแปรบอกบักพร้าวต้นนั้นมันสิไปกินจังได๋ล่ะเพิ่นหัวอยู่ <laughs> ก็ได้ไปก็กินนะบักพร้าวต้นนั้น
สุภาพไปแล้วก็ให้กินแล้ว
อืม
ขออย่าแพ้กินแน่จักหน่วยสองหน่วยพอมีแห้ง
โลดว่าจัง
กินแล้วโลด
มื้อนั้นเว้าแล้ว
แล้วโลดก็ซ้ำผัวโลดแล้ว
ก็สิได้ทักคุยกันกับแม่แก้มบุ๋มน่ะ ลงเฟซเนาะ ลงเฟซบ่แม่นลงเฟซแม่เบิ่งคลิปฟังลาว บ่าวพรแหม
อ๋อ
อืมที่ที่ว่า
เฮาก็มักเบิ่งแล้วแต่
อืมเฮาที่ว่า อยู่ฟังลาวพอตามหาลูกคนนครพนมน่ะเฮาเบิ่งเหมือนเฮาไห้นำเราเตือนเออตอนนี้แม่แก้มบุ๋มเราเห็นเฮาทักลงในเฟซน่ะ
อืมอืม เฮาก็ให้
แม่หนูก็ไห้คือกันจำหนูได้บ่ เดี๋ยวเด้อแก้มบุ๋มแต่น้อมันหลายคนฟังลาวเป็นหมู่ว่าซั่นดอกว่าโอ้คิดออกแก้มบุ๋มแม่น้องนัดเอ้ยพี่น้องนัดแม่นบ่แม่นแม่นแม่บอกแบบว่ามาแม่ไห้นำเฮาบัดแม่แก้มบุ๋มน่ะ มาบอกลาวอยู่ว่าสิมาหาโตแม่ว่ารุ่นหนูอยากไปเที่ยวมาที่เขามาเที่ยวที่ลูกไปหาไปไหว้พระกันแถวถ่ายคลิปนำหนูบ่มีเวลาหนูขายของ
อ๋อ
บอกกันอยู่ แม่ยังนำเราดวงดีเนาะเราได้นายดีพะนะบอกกันอยู่มื้อน่ะอืมเอ้ยสองสามมื้อก่อนที่หยุดปีใหม่เนี่ย
อืม อืม
อืมเขาเห็นใบพรน่ะเราลงเขาเลยเบิ่งเขามักเบิ่ง แบบว่าพอแม่ได้ได้ ได้ผัวคนไทยแม่นบ่ล่ะ นครพนมผัวเป็นทหารแล้วเอาลูกกลับมา มันนี่พอติดต่อไหนก็บ่ได้จะมาลูกอายุสิบหกสิบเจ็ดปีละ
คือว่าไปเป็นทหารน่ะเหรอ
อืมเป็นทหารคนนครพนมแต่เฒ่าก็มีเมียแล้วล่ะคนนั้นก็มีผัวใหม่ลูกคนนึงก็บ่ว่ากันดอกแต่ว่านำหาลูกนะ พระผู้ลูก
แค่แบบว่าคิดฮอดลูกเนาะ
อืม อืมพระลูกว่าแม่บ่เคยบอกให้ฟังแต่ว่า ถามอยู่แต่บ่แม่บ่ได้บอกว่าพ่อเป็นคนไทยอืมคิดว่าผู้นี้เป็นพ่อพอมามาอยู่นี่ห้าหกเดือนก็นึกว่าผู้นี้เลี้ยงมาวันพ่อเนาะอืม
อ๋อ
บัดนี้แม่ก็ว่าพ่อสิบ่ปิดพ่อสิปิดย่านลูกใหญ่ไปอยู่นำ
มีปมด้อยเนาะ
อืมย่านลูกจังไดล่ะมันปมด้อยจังซี่ล่ะความหมายอ่ะอืม
ให้อีแม่ซิมก่อน
อืมบัดนี้เฒ่าก็เลยว่าบ่เป็นหยังบ่ห้ามกันอยากไปหาพ่อก็สิพาไปหาว่าหั่นคุณผู้แม่ว่าเฮาเบิ่งนำเฮาเฮาล่ะสิเฮาให้นำได้ไหมมื้อนั้นแหมเฮามักเบิ่งอืม
ให้น้ำเพิ่นบ่แม่ แม่ซิมเบิ่ง
เอาขอบคุณค่ะบัดนี้
ไข่ลูก
บ่าวพรมันเราได้ลูกผู้แรกตายเนาะลูกเราเฮาเบิ่งอยู่น่ะออกเมียเราน่ะผู้ที่สองยังได้เลี้ยงเด้
อืม
ผู้แรกเป็นผู้ชายออกมาได้เลี้ยงบ่ถึงยี่สิบกว่ามื้อตายอ่ะอืมเฮาเบิ่งแล้วอยู่แล้วกูจักพวกบ่าวเตียงบ่าวลาวอยู่อืม
อืมรู้จักอยู่
อืมกลุ่มนี่ล่ะ
แม่นหมู่เขาเจ้า
อืมบ่าวพรบ่าวโอลีกลุ่มเขานี่ล่ะหมู่กันนี่ล่ะหมู่บ่าวลาวนี่ล่ะบ่าวเตียงกับบ่าวลาวจะเปิดให้ช่องมันเป็นหมู่กันอืม
แม่นแม่นบ่าวลาว
แต่เราดังกว่าหมู่อยู่เดี๋ยวนี้มันนั่นสิมางานสิมาสิมาไทยอยู่งานแต่งน้องน้องบ่าวจันน้องเมียบ่าวจันน่ะแม่เชอรินน่ะ
อ๋อ
สิมาบัดนี้ไปบ่ายพระธาตุโพนกลับมาจอดรถไว้เขาซุ่นถ่ายเราอยู่มื้อนี้บ่าวเตียง
บ่เตียงบ่
เออแล้วว่าสิขามมาไทยมื้อนี้เลยคันรถแล้วก็สิขามบ่แล้วก็สิได้มามื้ออื่นสิมางานแต่งอยู่ศรีสะเกษกันทะลักน่ะ
โอ
อืม้น้องเมียบ่าวจันมาได้เมียคนไทยแต่ว่าเพิ่นไปหากินอยู่ในกรุงเทพจังซี่ล่ะเขาเมื่อสิจัดงานแต่งเนี่ยแจกการ์ดแล้ว
เฮ็ด มีปีใหม่เขาเจ้าเมื่อเนาะ
เออเฮาเบิ่งอยู่เฮาติดตามบัดนี้อันก็เลยบ่ทันได้มาก็บ่าวลาวออกรถมาหันบ่าวเตียงก็ซอยสอบสองหมื่นสามหมื่นเพิ่นเป็นหมู่กันมันซอยกันอืม
แม่เขาเจ้าก็บึ้งกันน่ะเนาะ
พอบ่าวลาวเราเก่งโพดกัน YouTube เราเฮ็ดให้ทุกคนเด้เปิดช่องเราเฮ็ดให้ยาม
แบบว่าบอยอะไร
เออมีหยังมาก็แก้ให้จังซี่แหมแบบบ่บอยจังซี่ล่ะอืมจุมนี่ก็เลยนับถือบ่าวลาวเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์สอนที่เก่งกว่าหมู่ล่ะ
เขาเจ้าได้ดีเขาเจ้าก็บ่ลืมเนาะ
อืม อืมอืมเพิ่นถามว่าลืมก็สิคือบ่าวบอยเปิดให้พวกเจ้าจังซี่ล่ะ
แม่น
อืมจังซี่ล่ะเป็นคือกัน
คัน
อืม
บ่มีลาวก็บ่รู้จัก
อืมเฮ้ยทำไปเอากระดาษมานะมากินกันคือบ่ได้เป็นกินลาบเป็ดแม่นโลดอืมอืมแซ่บแกงเห็ดมาเด้อพี่น้องเอ้ยลูกสาวข่อยก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บคือกันเด้อืม
แซ่บๆพี่น้องลาเลยเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน
สวัสดีค่ะ